ลองพูดแบบคนเหนือสิ
ฮะ
พูดแบบคนเหนือใช่ใช่
ได้
ไอ้ที่จอดอยู่เขาเรียกอะไร
รถเจ้า
เฮ้ย อะไรก็
รถเจ้า
อันนี้เขาเรียกอะไร
โทรศัพท์เจ้า
เฮ้ยได้สองอย่างเลยเว้ยทั้งรถทั้งโทรศัพท์ และอันนี้เขาเรียกอะไร
ไปข่อย
ไม่ใช่ปลายเจ้าบ่ ฮะ
ไปข่อย
ไอ้แก๊ป ที่บินอยู่บนฟ้าเขาเรียกอะไร
นกเจ้าบินเจยเจิดหนี
คนเหนือยังวะ
คนละกำฟ้า
โอ้คนเหนือเง่าครับวะ
เงาะฟ้าบ้าใบ
บังขายมุ้งอ่ะบังขายมุ้ง
อันนี้ใครอ่ะ
นุกธนดล
เฮ้ย เฮ้ย
นก หนีดูหนีดูไป อย่ามานั่งรวมผ้าเขาเจ้าไป
โอ้นั่งกินน้ำกันได้ไหม
นี่แต่นก ไปไปนั่งตัวไม้ไปไป
เจ้าไรข่อย
เออ
เจ้าไรข่อย
แมน ไปหนี เคลียร์กับเคลียร์รถ
ทำยังไง จับไว้ จับไว้
ยังมันเนี่ย
เรียบไร
อ๋อเป็นไรมันแหว
เรียบไรเนาะ นั่งกินน้ำกัน
อะไร
โอ้หนาวแล้ว
อายามาเซโยเป็นลงมอน
ไปไป ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาโป้งแล้วโป้ง
อันนี้เราจะไปไหนนะ
ไปแม่กำแพง
แม่กำปอง เราจะไปแม่กำปองครับวันนี้เราขี่รถเขาเรียกว่าเป็นรถสองแถว มันเหมือนกับในหนังเลยเนาะ ที่แบบเขาก็พากันไปเที่ยวในหนังเรื่องนั้นไหม
ไอ้ แฟนมันสด
สุขสันต์วันโสดแล้วก็ถ้าเชื่อไหมในหนังเรื่องนั้น จากคนที่เคยเป็นเพื่อนกันก็จะเป็นแฟนกัน เนี่ย
แล้วผมล่ะ
อ๋ออย่าว่าโอ้ย
เดี๋ยว อันนี้เงาแจ็คก็จะได้คบกับคนขับรถ บรรยากาศดีมากครับผม เดี๋ยวเราใจ เจ้าเป็นยังไง ตอนนี้คนเมารถหนึ่งอัตราครับผม
ไปแล้ว
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจ